สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเพลินบนจอ วันนี้นะครับกลับมาพบกับภาพกบพบกับกับพี่ต่ออีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้นะพี่ต่อกับพี่แจนพี่แจนนัดพี่ต่อมาที่พิพิธภัณฑ์การเกษตรแต่ฝนมันเหมือนจะตกเลยคุณผู้ชมแล้วพี่แจนอยู่ไหนก็ไม่รู้เนี่ยคุณผู้ชมเห็นพี่แจนไหม พี่แจน พี่แจนเอ๊ะ
Oh my god!
มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได
มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ชุดโกโกวาที่หนูอยากใส่นี่เลยเป็นไงพี่ต่อชุดของ
้โกโกวาที่หนูอยาก
อะไรอ่ะ
เราสวยไหม
แต่งอะไรมาเนี่ย
ชุดโกโกวาที่เขากำลังฮิตฮอตกันอยู่ในตอนนี้ไงคะ
แล้วสวัสดีคุณผู้ชมยังอ่ะ
อ่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมนี่แจนไปแต่งชุดมาก็เลยนัดพี่ต่อก็เลยเลทเลย
เนี่ยเห็นไหมรัดมัวแต่แต่งตัวอะไรก็ไม่รู้ฝนก็จะตกแล้วดูสิคุณผู้ชม
อ้าว ฝนตกแล้วเหรอแล้วทีนี้พี่ต่อจะพาเข้าไปชมข้างในอ่ะ
ก็พี่แจนนัดมาบอกว่าจะให้พี่ต่อพามาเที่ยวชมเนี่ย
อ่ะ
แล้วเห็นไหมเนี่ยฝนมันจะตกเนี่ย
แล้วเราจะทำยังไงล่ะ
อย่างนี้เลยไม่ต้องกลัวเดี๋ยวพี่ต่อพาเที่ยวชม
อ่ะแล้วเที่ยวยังไงฝนตกมันก็เปียกอ่ะ
ก็ที่พิพิธภัณฑ์การเกษตรตอนนี้นะมีพิพิธภัณฑ์เสมือนด้วยแหละ
เฮ้ยเสมือนพิพิธภัณฑ์เหรอ
พิพิธภัณฑ์เสมือน
อ๋อ เสมือนยังไงคะ
<laughs> ก็คือ ก็ฝนตก หรือว่า New Normal อะไรหรือโควิดระบาดอะไรก็แล้วแต่เพียงแค่เรามีอินเทอร์เน็ตมีโน้ตบุ๊กมีสมาร์ทโฟนเราก็เปิดดูพิพิธภัณฑ์การเกษตรได้
อ๋อ อ๋อก็คือสามารถเข้าชมแบบออนไลน์ได้เลย
ใช่
โอ้แบบ Virtual Museum นั่นเอง
ถูกต้องเดี๋ยวพี่ต่อจะพาไป
ได้เลยอ่ะเดี๋ยวก่อนไปเดี๋ยวเราเต้นเพลงโกโกวาด้วยกัน
ไปได้ไหม เต้นยังไงก่อนเนี่ย
นี่ค่ะแบบนี้ขึ้นมาเออ
ต่อยมวย
ใช่ <laughs> ไม่ใช่คล้ายๆกับฟ้อนแบบเนี้ยเอออ่ะพร้อมหนึ่งสองสาม
โอ้ฟ้อนอย่างนี้เหรอ
มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ชุดโกโกวาที่หนูอยากใส่
มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาคิมิซึนี่ดา
นี่นะครับพี่แจนเราเข้าง่ายๆเลยครับเข้าไปที่ตรงนี้นะพิมพ์ w w w นะครับ wisdom king dot or dot th นะครับแล้วก็เข้าไปเลย
โอ้ซึ่งเป็นเว็บไซต์ของพิพิธภัณฑ์การเกษตรนั่นเองใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับผมเสร็จแล้วมาที่เมนูตรงนี้เห็นไหมตรงเมนูบาร์เยอะๆตรงนี้เราไปที่พิพิธภัณฑ์ของเรา
ค่ะ
เราก็จะเห็นว่าพิพิธภัณฑ์เสมือนนี่พี่แจนมีพิพิธภัณฑ์หลายหลังเลยนะ
โอ
มีพิพิธภัณฑ์ในหลวง้รักเราพิพิธภัณฑ์ดินดนจากเส้นด้ายสู่ลายผ้าอันนี้เราสามารถคลิกดูได้ทั้งหมดเลยเดี๋ยววันนี้เราจะไปดูในอาคารพิพิธภัณฑ์ในหลวงรักเราว่าเป็นเหมือนกับสิ่งหรือตอนที่พี่แจนกับพี่ต่อพาเที่ยวชมไหมเข้าไปเลย
ได้เลยค่ะอุ้ยมันจะไม่เห็นมุมกว้างสวยแบบนี้เลย
เห็นมุมกว้างไม่เท่าเท่าไหร่นะพี่แจนเราสามารถดูได้รอบเลยดู
โอ้สามร้อยหก๊สิบองศาเลยเหรอคะ
เอ ใช่นี่เหมือนกับเราลอยอยู่กลางอากาศเลยนะเห็นไหมเห็นไหม
โอ้โหสุดยอดมาก
แต่วันนี้อย่างที่พี่ต่อบอกนะครับเราจะเข้ามาดูนิทรรศการด้านในตัวอาคาร
ค่ะ ได้เลย
เข้าไปง่ายๆเลยก็ คลิกเข้าไปเลยนั่นเองนะครับเพียงแค่ปลายนิ้วแล้วก็รอแป๊บหนึ่งเนาะนี่เห็นไหมอันนี้จะเป็นนิทรรศการพระราชพิธีในวิถีเกษตร
อ๋อ เฮ้ย อ๋อ แบบนี้ให้เราได้เรียนรู้เลยแล้วไอ้ที่ขึ้นไอคอนแดงๆสี่ห้าตัวนี้คืออะไรอ่ะ
ก็เป็นรายละเอียดของนิทรรศการไงครับพี่แจเราสามารถคลิกดูได้นะนี่เด็กๆหรือคุณผู้ชมที่ดูอยู่ก็สามารถลองเข้าไปคลิกเข้าไปกดดูได้เห็นไหมจะมีรายละเอียดบอกนะครับอย่าง
Okay.
อ๋อ
บางทีนะคุณผู้ปกครองก็อาจจะอ่านให้น้องๆฟังก็ได้อย่างอันนี้จะเป็นเป็นภาพวิดีโอนั่นเองนะครับเกี่ยวกับเรื่องของพระราชพิธีรวมไปถึงพิธีต่างๆที่สร้างขวัญและกำลังใจให้กับประชาชน
สุดยอดมากนอกจากจะมีแบบสามร้อยหกสิบองศาให้เรียนรู้มีข้อมูลขึ้นมาให้เราได้อ่านก็มีวิดีโอด้วย
ใช่เราสามารถเดินได้ทุกซอกทุกมุมของอาคารเลยนะนี่พี่ต่อพาขึ้นชั้นสอง
อ้าวขึ้นข้างบนได้เหรอ
ใช่ครับผมอย่าง
อ๋อ
เมาส์ของเราที่เราไปก็เปรียบเสมือนกับเป็นตัวเราก็คือเดินหรือวิ่งเข้าไปในส่วนของจุดต่างๆทุกซอกทุกมุมของพิพิธภัณฑ์การเกษตรเลยเห็นไหมนี่อันนี้พี่ต่อจะพาไปเที่ยวตลาดเก่า
หุยโซนที่ทุกคนชื่นชอบไหนๆ
เอ ใช่นี่ไงพี่แจน
เฮ้ยเหมือนจริงเลย
ก็คือเราสามารถมองหันซ้ายหันขวาอยากรู้รายละเอียดคลิกเข้าไปดูเลยเห็นไหมก็จะมีบอกเรื่องราวต่างๆเป็นไงอันนี้อาคารเฉลิมพระเกียรติหมายเลขห้าหรือว่าพิพิธภัณฑ์ในหลวงรักเรา
ได้แต่ว่าเมื่อกี้เหมือนมีเยอะเลย
ส่วนอีกหนึ่งตัวอาคาร ใช่นี่มีอาคารหลังนี้ด้วยพี่แจน
อะไรอ่ะ
พิพิธภัณฑ์จักสืบจักสานอัตลักษณ์วัฒนธรรมการเกษตรอันนี้จะเป็นนิทรรศการหมุนเวียน
โห
ตอนนี้รื้อออกไปแล้วนะแต่ว่าในส่วนของนิทรรศการอื่นๆยังมีอยู่แต่เราก็ยังคงสภาพไว้ในรูปแบบของพิพิธภัณฑ์เสมือนแบบนี้เลยคุณผู้ชมสามารถดูได้ตลอดเวลาเลย
อืม ยังมาเรียนรู้แบบออนไลน์ได้
ใช่ครับผมและที่สำคัญนะก็คือพี่ต่อชอบไฮไลท์ตรงอาคารหลังนี้มากนั่นก็คือเราเข้ามาตรงนี้
มีอะไรเอ่ย
นี่ไงลอมพ่อพี่แจรู้จักไหม
เฮ้ยหลวงพ่อคืออะไรที่เขาสวมไว้บนหัวเหรอ
ใช่เด็กๆเด็กๆจะชอบเรียกว่าหมวกเทวดาหมวกเทวดาจริงอันนี้ก็จะเป็นลำพ่อเครื่องสวมศีรษะนะครับนี่เห็นไหมเราสามารถซูมเข้าไปดูรายละเอียดดูข้างล่างดูข้างบนได้ทั้งหมดเลยนะนี่เห็นไหมมีลวดลายต่างๆสวยงามมากเลยนะครับเราสามารถกดเข้าไปดูได้รอบๆเลย
Okay.
โหสวยจริงๆเลยนะเนี่ยมีข้อมูลความรู้หลากหลายมีเป็นเครื่องมือจักสานที่เราสามารถไปเรียนรู้กันได้
เป็นไง ถูกต้องครับเราอยากดูอันไหนเราก็สามารถคลิกคลิกคลิกตามไอคอนตรงนี้ได้ทั้งหมดเลยนะครับโอเคไหมพี่แจน
โอเคเอ๊ะเหมือนมันเห็นมีพิพิธภัณฑ์อะไรนะดินดนเหรอพี่ต่อ
มีครับผมพิพิธภัณฑ์ดินดนนะนี่ครับผมเราเข้ามาที่ตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็มาที่พิพิธภัณฑ์ดินดนแล้วคลิกเข้าไปเลย
อืมก็หน้าแรกเลยใช่ไหม
ใช่ครับผมเสร็จแล้วเราก็ขยายจอนิดนึงแล้วก็เดินเข้าไปได้เลย
โอ้ยนี่มันหน้าตัวอาคารจริงๆเลยนะเนี่ย
ใช่ เราอยากหันซ้ายหันขวาหันซ้ายหันขวาก็แล้วแต่เราเลยแล้วก็สามารถกดเดินเดินเดินอยากไปดูตรงซอกไหนมุมไหนของพิพิธภัณฑ์แล้วก็สามารถดูได้และที่สำคัญอย่างที่เป็นนิทรรศการแบบนี้นะเราคลิกเข้าไปคลิกปุ๊บก็จะมีเป็น pop-up เด้งออกมาแล้วก็สามารถอ่านราย้ละเอียดได้เลย
โอ เป็นรูปขนาดใหญ่เนื้อหาชัดเจนมากเอ๊ะพี่ต่อฝั่งซ้ายมือของเรามุมบนเนี่ยคืออะไรอ่ะ
อันนี้ใช่ไหม
ใช่
อันนี้ก็คือจะเรียกว่าเป็นแผนที่หรือแผนผังของการจัดนิทรรศการด้านในตัวอาคารนั่นเองนะครับเราสามารถรู้ได้ว่าเราอยู่ตรงไหนสังเกตง่ายๆก็คือไอ้สีแดงๆเห็นไหมเราหมุนรอบๆทิศทางมันก็จะหมุนตาม
ค่ะ อ๋อ
นี่อันนี้ก็คือจะเป็นพิพิธภัณฑ์ดินดนอาคารเฉลิมพระเกียรติหมายเลขเจ็ด อ่า
สุดยอดมากเลยและอีกอันนึง
อีกอันนึงนะครับพี่แจนนั่นคือจะเป็นนิทรรศการจากเส้นด้ายสู่ลายผ้านี้เป็นนิทรรศการหมุนเวียนเหมือนกันนะจะบอกให้ตรงนี้เหมือนกัน
โอ้เหมือนกันนี่พี่แจงชอบมากเลยนะคะกับนิทรรศการจากเส้นด้ายสู่ลายผ้า
ใช่ก็คือวันนั้นพี่ต่อกับพี่แจนพาไปดูมาแล้วใช่ไหมแต่นี้ถ้าเกิดคุณผู้ชมบอกว่าอยากจะเดินดูเองเพราะว่าวันนั้นพี่ต่อพาไปแบบเร็วๆพี่แจนพาไปแบบรวดเร็วก็คือเรามาอ่านมาดูนิทรรศการต่างๆได้เห็นไหมมีเรื่องราวของผ้าต่างๆอันนี้ก็ดูได้เหมือนกันนะเนี่ยเห็นไหม
ใช่ อุ้ยเห็นลายผ้าแบบชัดเจนเลยพี่ต่อ
ใช่ครับผมอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งนิทรรศการเนาะที่พิพิธภัณฑ์การเกษตรของเราจัดแสดงไว้อยู่ผ่านพิพิธภัณฑ์เสมือนในโลกออนไลน์เราไปเดินเที่ยวไปเดินดูหาความรู้หาข้อมูลได้ทั้งหมดเลย
โอ้โหสุดยอดจริงๆสมแล้วที่จะเป็นพิพิธภัณฑ์ชั้นนำในการเรียนรู้แบบนี้นั่นเองโอ้โห
เป็นยังไงครับพี่แจนและคุณผู้ชมสนุกไหมครับ
สนุกค่ะไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าเราไปเที่ยวแบบออนไลน์เนี่ยจะสนุกเหมือนกัน
ใช่เพราะว่ามาเที่ยวแบบออนไลน์แบบนี้เราก็สามารถเห็นทุกซอกทุกมุมของพิพิธภัณฑ์การเกษตรได้เหมือนกันและที่สำคัญนะพี่ต่ออยากจะบอกว่าฟ้าฝนแกล้งมากเลยพอเราดูเสร็จเป็นไงสว่างคาตาสดใสขึ้นมาทันทีเลยนะครับก็อย่าลืมนะครับคุณผู้ชมครับสามารถที่จะเข้าไปลองกดเล่นดูได้นะตามที่พี่ต่อกับพี่แจนพาเที่ยวดูเมื่อกี้
ตกเอ อ ใช่และที่สำคัญได้ยินมาว่าจะมีการเปิดให้เข้าชมอีกหลายตัวอาคารเลยดังนั้นรอติดตามกันนะคะกับ
นะครับ
Virtual Museum ของพิพิธภัณฑ์การเกษตรค่ะ
ถูกต้องครับผมสำหรับวันนี้นะครับเราสองคนนะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแต่เดี๋ยวก่อนเหมือนเราลืมอะไรเลยไหมพี่แจน
ลืมสิเพราะว่าวันที่ ห้าหก มีนาคมเรามีการจัดงานกับงานตลาดเศรษฐกิจพอเพียงอัจฉริยะนวัตกรรมเกษตรค่ะ
วันที่ห้าถึงหกมีนานี้ใช่ไหมอ่ะ
ถูกต้องค่ะเวลา แปดโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นเช่นเคย
โอ้ อย่างนี้ก็ต้องมีการอบรมวิชาของแผ่นดินอบรมออนไลน์อบรมฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายอย่างเงี้ยดิ
ใช่รวมไปถึงตลาดนัดสินค้าการเกษตรใครที่เคยมาเที่ยวชมนะคะเชิญชวนเลยวันที่
ครับผม
ห้าหก มีนาคมนี้ค่ะ
Okay.
ถูกต้องครับผมเขียนวงในปฏิทินไว้เลยนะครับหรือแจ้งเตือนไว้เลยนะครับว่าเดี๋ยวพิพิธภัณฑ์การเกษตรของเรานั้นจะมีงานตลาดเศรษฐกิจพอเพียงวันที่ห้าแล้วก็วันที่หกมีนาคมนี้นั่นเอง
ค่ะพี่ต่อเนี่ยสี่โมงเย็นแล้วพิพิธภัณฑ์ปิดแล้วเราต้องลาคุณผู้ชมแล้วค่ะสำหรับวันนี้นะคะขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านแล้วก็อย่าลืมกดไลค์
ใช่ผมกดไลค์ครับผม
กดแชร์
กดแชร์ออกไปให้เพื่อนๆเห็น
แล้วก็กดติดตามพวกเราด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้เราแล้วก็พี่ๆทีมงานค่ะสำหรับวันนี้ขอลาทุกท่านไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวา
มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่
อะไรก็ไม่รู้เนี่ยแต่งตัวมาไป
เอา
โก
กลับบ้าน
ไม่น่ารักตรงไหนมาตั้งก่อน
โกวาคิมิซึนี่ดา มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาคิมิซึนี่ดา ลูกน้อยร้องว้าวลูกสาวร้องเยชุดโกโกวาทำไมโคตรเท่พอไปเอามาจากที่ไหนลูกน้อยดันถามเพราะความสงสัยคือ